สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องหนูนานครเขวาครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งลูกหนู ที่ว่า2 กิโลแต่ว่าตัวใหญ่ละ พาเบิ่ง หุ่นใหญ่ๆที่เอาไปมันหมดแล้วเดี๋ยวหุ่นน้อยนี่ บ่ทันได้รู้ว่าเราสิว่าจังไดเดะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน สิพามาเบิ่งคักๆเลยว่าหนู2 กิโลมันแม่นอีหลีบ่เบิ่งถ่ายเบิ่งเต็มๆเลยมัน ก็บ่แม่นผู้ใดดอก แม่นพ่อใหญ่ผมนี่แหละ พี่น้องทางพ่อ อัน แล่นหาหนูอ้อมทีบอ้อมแดน ทั่วสู่จังหวัด หม่องใดใหญ่ก็ไป บัดของแท้มันอยู่ใกล้ๆนี่อยู่บ้านเดียวกันซ้ำ บัดบ่มาเบิ่งจักเที่ย เดี๋ยวผมไปถ่ายเบิ่งชัดๆเลย แต่บ่ทันได้ฮู้ว่าเลาสิว่าจั่งใดหนูหุ่นน้อยนะ หนูหุ่นใหญ่เอาไปหมดแล้ว เดี๋ยวหนูหุ่นน้อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผม
เขาก็ซื้อหัวอาหารมาว่านนี้มันเขาก็เหมือน
โอ้
มันบ่เปียงดอกหัวอาหารถ้าเขาว่า
แง้มอยู่ไตตะรุ่นนี่ตะนี่
ตาย เขาลักเขาลักเอาสามตัวก็เดียวมัน
เลี้ยงไว้นั่นก็
มาไว้หมู่นี่ล่ะ
ได้ก็ นั่นแหละได้ละ
อยู่ใกล้ๆหมู่ลัก
ท่าน
แตก
ได้ฮอด2 เดือนเดือนกว่าๆนี่ แม่นคือหาย
มันอยู่พุ่นแล้วไปอ้อมไปใส่กุญแจพุ่นน่ะ
หน้าเลยนะ มันกระรอดเขาหันพอดีตะกี้ วันนี้มันเฮ็ดหนี อีไปโรงเรียนมันเปิดหัวไป
มันคือบ่ออกไปวะ
มันตักน้ำให้งัวอยู่อ่างแม่
ไปออกไป
นั่นหมอกฟองไหน แล้วเผลอไว้
ทำไมผมเนี่ยเขียนออก
ย่านมันลัก ลักมันหัวล่อเขาเผยไปแล้ว
ไปไหม ไปไหม ตัวแมวนี่ออกลูกได้นี่ผมว่า
ลูกแล้วมัน ใกล้มันดีได้มันกินแล้วเขาออกว่ากินแล้วกันบ่ กันรุ่นแน่ก้อนแน่สิหนูนี่มันกินวันนึง
ไปผม
แม่นแล้วมันสิวันก่อนก่อน
ก้อนเนี่ย
ก่อน
ไอ้บ่ออกเลือด
โอ้
เลี้ยงตัวคน
เอาหนู
พอแล้วนอนเดิน
มามื้อนี้มันคือแขะแท้
แต่ว่าจะทอดพญาอยู่
หมดบ่ไปไสนี่
หามือไอ้แต่น้อยมันคือแบบ
เอ๊ะ ย่างให้เบิ่งกันนะ
ครับ อันนั้นแม่ ของดิจิตอลก็แจกกันไหม
นี่ละอย่ามาเอาก็เดี๋ยวนุ่นน้อยนี่ละนี่
ไว้แล้วมาให้ แจก <laughs> บาดว่าใจกันโอ้ย
มันจะรุ่นน้อย
ว่าเขาทาเลย มีแต่ช่องสามมันไปทางไหนว่าลมพัด มึงแม่มัน ไปก็มาก็ไม่ประโยชน์เฮ็ดแล้ว
ได้บ่ได้มื้อนี้หายคักมื้อนี้
เขาเฮ็ด ได้เหรอ
โอ้รุ่นนี้
พ่อใหญ่ว่าสิเฮ็ด ทันที ว่าสิเฮ็ดจับตัวน้อยมันยังถือตัวแม่ ตูดเฮียนเราสิ อิฐทั้งนั้นสิบ่ทุบเด้อทั้ง หัวเมื่อสิเอาอิฐก้อนใส่หลังคาตูดออกไปแล้วจังสิเอามาค้ำไว้เด้ บ่มากนี่หลังคาดิไงไปยั่วตูดออกไปจากตัวเฮียนมันต่อให้เขาตูดเฮียนไป
โอ้ มีแต่รุ่นซ้ำนี่เนาะ
ก็รุ่นเดียวกันเลย
ปล่อยลงพร้อมกันบ่ครับ
ฮะ
ปล่อยลงพร้อมกันบ่ ตัวผู้กับตัวแม่
แม่มันก็จะพร้อมกันหมดแล้วแม่เก่าแม่เดิมมันถ้าบักเท่าใหญ่บักสองรุ่น เอาพร้อมกันรุ่นเดียวกันนี่ละ
ตัวนี้เห็นบ่ เคยสั่งเบิ่งยื่นบ่
ใหญ่ละ เรามันก็ออกลูกไม่เรื่อยก็คัดไปหลายรุ่นแล้วเด้
ครับ
อันเขาขาขายบางหันก็คัดไปได้ดีไปกองกันไปใต้ละ
เนาะเสียดายอีหลีตอนปีใหม่พอยังแขกบอกมาเบิ่งอยู่ไหม
ได้
ไปเบิ่งเอาพอนะ
ก็ยังมีอยู่เนาะ ไปเรื่อยเลยเว้ย
ใส่นอตัวแม่
อันวิทย์เดียนกุมภานี่ก็ว่าทั้งต้นนี่ก็ได้ มัน
ขาขายอ่ะโอ้ย
ก็บ่เฮ็ดหลายก็เฮ็ดพอได้หัวอาหารแน่พอได้ใช้แน่นี่นะ
บอกพ่อยังแขกเลยเดี๋ยวผมมาเอาให้ก็ได้
หาโตก็ได้แล้วหาหัวอาหารตัวนึงบ่ล่ะเขาคิดใจซั่นมันดอก
ครับ
อันนี้มันติดตัวที่มันก็ดีดออกไปแล้วมันได้กำไรแล้วมันบ่ล่ะ บ่ใช่ เลี้ยงจังซั่นเด้กะว่ามันอยู่ทึนบ่ ได้กำไรบ่ซั่นเด้
ครับ
มันก็ได้อยู่ก็ค้าขายมันก็ได้คือเก่า
ขาขายอย่างเดียว
แต่ว่า อันนี้เขาก็มาสั่ง ลงมากรุงเทพเขาไปกรุงเทพ70 กว่าตัว โอ้ขายลอตเตอรี่เขากินแล้วยามไปเลยมาเอา
<laughs> หนูมื้อนี้มันบ่กุยเนาะ
โอ้ยมันบ่ได้โรยขี้โรยตดเนาะ
แม่นครับ
มันบ่ได้โรย เป็นอันโรคขี้หนูคือ เอาไปอยู่ป่า
เรื่องนี้แม่นอยู่ป่าจะไปกินอิหยังเนาะ
อันนั้นไปถือยาเขามากินบ่ตายมันบ่ล่ะ ก็มาเหี่ยวให้คนผ่านซะเป็นขี้หนูซะแต่แก่เจ้าของ ฉีดยาไปโทษหนูยัง ฉีดยาบ้านเขาเนาะ
โอ้ย
มันกินบ่ตายมันก็
ตะลุ่นซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
ไปเหี่ยวใส่ขี้ใส่หยาบ่ล่ะคนไปผ่านก็ว่าลูกขี้หนู
เอาไม้ผมนี่
ก็แค่เจ้าของเป็นผู้เสียเจ้าของ
อืมเอาไปเลี้ยง
ยังแม่หนึ่ง
ตัวแม่ตัวเดียว
แม่นตัวเมียตัว
โอ้ตัวแม่มันห่วงลูกมันหมด โดดกัดมือนี่ขาดจากหว่าก็เลยนี่ ตัวแม่ว่าตัว
หกคู่ดิ
ครับ
ไม่กล้าเลย
เออเอา นี่ละ
แล้วเนี่ย
อยู่นี่ก็ขยายพันธุ์ซะ
ตูดเจ้าตูดเขาก็ดี มันบ่เจ้าจะว่าง
นี่นะจับบน
ครับลงไปละลงไป
นี่ มันยังสิบ่ฮ้อนเนาะ2 โล บ่ต้องสั่งเบิ่งกาได้สายตาก็ฮู้จัก นี่แต่ตัวแม่นี่ตัวผู้นะ หนูโครงสร้างใหญ่เนาะ แม่นบ่ฮอด2 โลก็เป็นตะเลี้ยงเด้ นี่ล่ะมีแต่รุ่นน้อย ไปดอกบัด นี่แหละพี่น้อง เราแบ่งมาให้สุดท้ายแล้ว ขอนแล้วอีหลี ถือจมแล้วจมอีกก็ยังวะ เราว่าสิเอาไปเฮ็ดพันธุ์นี่ไปกวนเราว่าซ้ำ สุดท้ายแล้ว นี่แหละมีแต่รุ่นนี่แหละ6 คู่ จับม่านมาเลยหน้าบาดเพิ่นเนาะ มันซ้ำนี่ก็ดีเดือนหนึ่งตัวนี่ ใจเย็นใจเย็น ที่แรกแล้วว่าสิบ่ให้ซ้ำดิ แล้วว่าถ้าพ่อใหญ่ไปขยายพันธุ์ก่อนพุ่นนะ อยากได้มันใหญ่กว่านี้จังมาเอาพุ่นแล้วว่า นี่ล่ะ <laughs> กวนมาจนได้ <laughs> หยามมึดเด้อแกวะเนาะ เพิ่นว่าให้อันใดยังไปคุ้มบ่อยู่นะ นี่แหละพี่น้อง ดีเป็นหยังว่าเล่าให้มา ผ่อนคักแล้ว ว่าหุ่นใหญ่มาเอาของเราที่แรกสิคัดไว้หุ่น2 เดือนกว่า3 เดือนบ่ เราว่าสิคัดไว้ก็ไปเอาของเราหมด บัดนี้สุดน้อยว่าสิเราว่าบ่ขายปานใดยังไปหย่อเอานำเราอยู่ นี่แหละเราก็แบ่งมาให้ หนูซ้ำนี่ โอ้เพิ่นก็ฮ้องแพงเดะเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ขายไปหย่อเอาเนาะ เพิ่น เลยฮ้องแพง6 คู่พี่น้อง ลงบ่อมาไหมนี่ถ้าลงบ่อนี่ลงบ่อมาไหม ลงบ่อมาไหมเลยเอามาใส่เลย6 คู่6 คู่ ตัวงามดีครับ ตัวใหญ่ดีดิ นี่แหละลูกบัก2 กิโล เป็นตะเลี้ยงอยู่ดอกพี่น้อง เห็นพ่อเห็นแม่มันเหรอ เป็นตะเลี้ยงหนูพันธุ์นี่ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใด มันก็ต้องใช้เวลาเนาะเลี้ยงหนูเนาะ ที่ว่าสิขยายพันธุ์ให้ได้เนาะ ก็ พี่น้องก็เห็นคลิปอันพ่อพันธุ์2 โลโทรมาหลายอยู่ แต่ว่าเพิ่นคงบ่ขายเพิ่นบ่แบ่งให้ เลี้ยงผมนี่อยากขายคัก เฮ็ดจั่งใดเนาะหนูมันออกว่านั่นเนาะ หนูเพิ่นก็มีจักคู่นึงแต่ว่าอัน มีแต่ลูกดกๆออกทีละ10ตัว12ตัวคอกที่เอามานี่มี12ตัวเลย ตัวผู้7ตัวแม่5ได้เอาคอกหนึ่งมาใส่กันได้กับพันธุ์เดียวกันเบิด ก็ขอบคุณพี่น้องที่สนใจแหละครับที่เข้ามาโทรมาสอบถามที่ว่าอยากได้ลูกหนู เทิงอยากได้ลูกหนูหมู่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละ2 กิโลนี่เนาะ แล้วก็กับอัน ว่าอยากได้ตัวพ่อตัวแม่มันเลยนี่มันก็มีซ้ำเห็นแหละพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับที่ สนใจนะครับแต่ว่าก็ขอโทษด้วยที่บ่มีได้แบ่งให้นะครับมันก็มีซ้ำนี่ล่ะแต่นี่ก็ไปหยอเล่าคักเล่าหายคัก ที่ว่าสิได้มาก็ได้มา6คู่นี่ล่ะ ก็มาขยายมันก่อน แล้วมันเลี้ยงอยากขายอยากขายโพดครับแต่ว่าเลี้ยงการเลี้ยงหนูนี่สิเลี้ยงให้มันออกลูกออกแม่แพร่ลูกมันต้องใช้เวลาโดนมันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อดสาเบิ่งกันไปซะก่อนให้แพร่ไปก่อน แต่ไปเอามาแล้วก็ขายพี่น้องเลยมันอยู่นี่มันก็สิบ่มีขยายพันธุ์เนาะ ไปขยายพันธุ์แล้วออกลูกหลานพู้นแหล้วจั่งว่า แต่ว่าก็ดีใจอยู่ที่พี่น้องสนใจได้เข้ามานะครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งอยู่เบิ่งหลายอยู่ทาง YouTube นะ แต่มันเฮ็ดจั่งใดเนาะผมก็เลี้ยงใหม่เนาะเลี้ยง8-9 เดือนนึง หนูมันก็ แพร่ส่ำพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ก็คือว่าล่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นแบ่งให้ส่ำนี้ ขอขยายพันธุ์ไปเรื่อยครับ นี่ล่ะ6คู่ให้มาส่ำนี้ ครับขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งครับมื้อนี้หนูนานครเขวาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ